สวัสดีครับ ครูอุ้ยจากศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยนะครับ ในสัปดาห์นี้ครูอุ้ยจะมาบอกเทคนิคการตั้งวงเพิ่มเติมนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมกัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจของศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนอ้อยด้วยนะครับ มีนะครับมีคนคอมเมนต์มานะครับ อยากจะทราบว่าครูอุ้ยครับ ผมเนี่ยลองตั้งวงไว้แล้ว ลองรำแล้ว แล้วอยากจะรู้ว่ารำอย่างไรนะครับ ถึงจะตั้งวงได้นานๆเพราะว่าบางคนมีเกิดปัญหาเกี่ยวกับเอ่อเกร็งข้อมือไม่ไหวนะครับ หรือนิ้วนะครับเป็นตะคริวนะครับครูอุ้ยก็จะบอกว่าครูอุ้ยเนี่ยเวลารำนะครับครูอุ้ยจะไม่ได้เอ่อเกร็งนิ้วมากนะครับครูอุ้ยแค่จะตั้งเขาเรียกว่าตั้งนิ้วไว้เฉยๆแต่ส่วนที่เห็นว่ามืออ่อนเนี่ยเพราะว่าครูอุ้ยเนี่ยใช้ข้อมือนะครับ เป็นตัวหลักในการที่ตั้งวงเลย ใช้แค่หักข้อมือเฉยๆแบบนี้นะครับหักข้อมือเฉยๆส่วนนิ้วทั้งหมดนะครับอ่ะอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่านิ้วทั้งหมดเรียงชิดติดกันนะครับเก็บนิ้วโป้งเล็กน้อยนิ้วโป้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไม่ต้องเกร็งมืออะไรมากนะครับแค่หักข้อมืออย่างเดียวก็พอแล้วครับวิธีแก้ไขนะครับก็คือการตั้งวงนะครับเราจะตั้งอ่ะถ้าอย่างผู้ชายจะตั้งอยู่แง่ศีรษะแบบนี้นะครับวัดปุ๊บอ่ะดึงวงออกไป ส่วนวงนะครับที่เห็นว่าเป็นเส้นโค้งครูอุ้ยก็ เขาเรียกว่าเกือบเหยียดตึงนะครับแต่ยังไม่ตึงนะครับเกือบเหยียดตึงแล้วก็นำข้อศอกตรงนี้นะครับลงขนานกับพื้นแบบนี้นะครับอย่างที่เห็นอย่างตัวอย่างเพราะว่าหลายๆคนก็ยังติดเป็นตะแคงแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องยกหัวไหล่ขึ้นนะครับปล่อยไปตามสบายๆครับ ครับแล้วก็มีผู้สอบถามมานะครับว่า จีบส่งหลังยังไงนะครับให้สวยนะครับเราพยายามตึงนะครับให้เส้นตั้งแต่ตรงหัวไหล่ตรงเนี้ย จนถึงข้อมือเนี่ย ให้รู้สึกว่าเหยียดตึงมากที่สุดนะครับแล้วก็ส่งไปด้านหลังเยอะๆแล้วก็หักข้อมือขึ้นมาจากนั้นเขาเรียกว่าบิดปกติอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับข้างหลังคราวนี้เราบิดมือออกมาแบบนี้บิดบิดตรงจีบเนี่ยครับออกมา ให้รู้สึกว่าถ้าเราดูในกระจกนะครับ ให้เห็นเป็นจีบเราอยู่แบบนี้นะครับจีบส่งหลังแล้วที่สำคัญเลยนะครับสำคัญมากๆก็คือการที่เราเปิดหัวไหล่ไปแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราเห็นไหมครับเราบิดหัวไหล่อะส่งหลังก็จริงแต่หัวไหล่เราบิดอยู่หลายๆคนยังเป็นนะครับฉะนั้นนี่ครับเปิดไป อย่างนี้นะครับ นี่อย่างที่เห็นเลย จะเห็นได้ว่านะครับครูอุ้ยเนี่ยจะเปิดหัวไหล่ตรงนี้ออกนะครับเพื่อเป็นการที่ยืดร่างกายขึ้นถ้าเราบิดอย่างนี้เข้ามามาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูไม่สวยงามแล้วก็ตรงนี้มันเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่สง่างามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตึงแขนไปไปด้านหลังให้มากที่สุดที่สุดบวกกับการที่บิดข้อมือออกมาแบบนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเอ่อจีบนะครับ นี่นะครับพยายามหักข้อมือเข้าหาลำตัวตั้งแบบนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับตรงนี้ถ้าเวลาเราจีบหงายมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกปวดและเกร็งตรงนี้มากๆเพราะว่าเส้นงานเออเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อตรงนี้นะครับกำลังทำงานอยู่แสดงว่าถูกวิธีนะครับในการรำนาฏศิลป์ไทยนะครับครูจะบอกว่าเราจะต้องให้รู้สึกว่ารำแล้วมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือว่าเออเขาเรียกว่าเส้นมันตึงนั่นแหละคุณกำลังทำได้ถูกวิธีแล้วนะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าหากใครยังฝึกฝนตัวเองอยู่นะครับก็อย่าเพิ่งท้อนะครับแล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับคณะนาฏศิลป์ไทยแล้วก็ฝึกซ้อมตัวเองให้บ่อยๆเพราะว่ามันเป็นวิชาปฏิบัตินะครับก็ต้องปฏิบัติร่างกายให้อยู่สม่ำเสมอนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับครูอุ้ยขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ